สวัสดีค่ะ นักเรียนทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษานนทบุรีเขต 1 วันนี้พบกับคุณครูชฎาพรเสาคำเช่นเคยค่ะ คุณครูสอนอยู่ที่โรงเรียนวัดบางไกรนอก แย้มพร้อมอุปถัมภ์ค่ะ วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆมาทำความรู้จักกับเรื่อง การอ่านเทียบเสียงรอเรือและลอลิง ซึ่งแน่นอนอยู่แล้วว่า การอ่านออกเสียงรอเรือและลอลิงนั้นแตกต่างกันแน่นอน ซึ่งภาษาไทยจะเป็นภาษาที่เราใช้สื่อสารในชีวิตประจำวัน และวิชาภาษาไทยเป็นหัวใจหลักของทุกวิชาด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องออกเสียงควบกล้ำหรืออักขระให้ชัดเจน เพื่อที่ผู้ที่เราสื่อสารนั้นจะฟังเรารู้เรื่องค่ะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว ไปเริ่มกันเลยค่ะ
การอ่านเทียบเสียงรอเรือ ลอลิง คือการอ่านออกเสียงให้ถูกต้องตามอักขระภาษาไทย หรือตามรูปแบบหลักภาษาไทยค่ะ เด็กๆ อย่าลืมออกเสียงตามคุณครูด้วยนะคะ ฝึกอ่านคำแรกกันค่ะ รีรอ คำกริยา หมายถึง ชักช้า ลังเลใจ ลีลา คำนาม หมายถึง ท่าทาง หรือท่วงทำนองนั่นเองค่ะ ต่อมา รุกราน คำกริยา หมายถึง ล่วงล้ำเข้าไป ก้าวร้าวระราน ลนลาน คำวิเศษณ์ คืออาการที่กลัวหรือตกใจค่ะ ลับแล คำนาม ชื่อเมืองที่เร้นลับ รับรอง คำกริยา หมายถึง รับประกัน หรือต้อนรับนั่นเองค่ะ คำต่อมา รังรอง คำวิเศษณ์ หมายถึง สุกใส หรืองดงาม ลำลอง คำวิเศษณ์ หมายถึงตามสบายค่ะ รอบรู้ คำกริยา หมายถึง รู้หลายอย่าง รู้กว้างขวาง ลักลอบ คำกริยา หมายถึง ลอบกระทำการบางอย่างค่ะ ลุล่วง คำกริยา หมายถึง สำเร็จ ร่วงโรย คำกริยา หมายถึง เสื่อมไป คำต่อมาค่ะ ลิงลม คำนาม หมายถึงชื่อสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมชนิดหนึ่ง รื่นรมย์ คำวิเศษณ์ หมายถึงสบายใจหรือบันเทิงนั่นเองค่ะ ลวดลาย คำนาม หมายถึงลายต่างๆที่เขียนหรือแกะสลัก เรียงราย คำกริยา หมายถึง เรียงติดต่อกันไปเป็นระยะระยะ คำต่อมาค่ะ ร่าง คำนาม หมายถึง รูปทรง ล่าง คำวิเศษ คือถัดไปข้างใต้นั่นเองค่ะ สองคำสุดท้ายค่ะเด็กๆ รบกวน คำกริยา ทำให้รำคาญ ลบเลือน คำกริยา เสื่อมจากสภาพเดิมจนทำให้เห็นหรือจำได้แต่รางๆ ไม่ยากเลยใช่ไหมล่ะคะเด็กๆ กับรอเรือและลอลิง เด็กๆต้องฝึกอ่านบ่อยๆนะคะ จะได้อ่านคล่องมากขึ้นค่ะ นอกจากนี้คุณครูยังมีเพลงรอมาให้เด็กๆฟังด้วยนะคะ เมื่อฟังแล้วอย่าลืมออกเสียงรอเรือให้ชัดเจนด้วยนะคะ
รอฉันรอเธออยู่แต่ไม่รู้เธออยู่หนใดเธอจะมาเธอจะมาเมื่อไร เธอจะมาเธอจะมาเมื่อไรนัดไว้ทำไมไม่มาฉันว่าห่วงและเป็นห่วงตัวเธอให้ฉันเก้อชะเง้อคอยหา นัดไว้ทำไมไม่มา นัดไว้ทำไมไม่มาโอ้เธอจ้าอย่าช้าเร็วหน่อยรีบหน่อยรีบหน่อยรีบหน่อยเร็วหน่อยเร็วหน่อยเร็วหน่อย
เรามาดูกันค่ะเด็กๆ ว่าในเนื้อเพลงนั้นมีคำไหนบ้างที่ออกเสียงรอเรือและลอลิงบ้างค่ะ คำแรกค่ะ รอ คำกริยา หมายถึง คอย 2. รู้ เป็นคำกริยา หมายถึง เข้าใจ 3. เมื่อไร คำวิเศษ หมายถึงเวลาใดค่ะ 4. เร็ว คำวิเศษ หมายถึง ไว หรือด่วนค่ะ 5. รีบ คำกริยา หมายถึง ทำอย่างรวดเร็ว ส่วนคำว่าลีบที่เป็นลอลิง จะเป็นคำวิเศษนะคะ หมายถึงไม่เจริญเติบโตเท่าที่ควรค่ะ ภาษาไทย เมื่อเราออกเสียงเปลี่ยน ความหมายก็จะเปลี่ยนด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องออกเสียงให้ถูกต้องค่ะเด็กๆ การบ้านชั่วโมงนี้นะคะ คุณครูจะให้นักเรียนอัดคลิปร้องเพลงรอ มาส่งคุณครูนะคะ และอย่าลืมออกเสียงให้ถูกต้องด้วยค่ะ มาฝึกอ่านบัญชีคำพื้นฐาน และอย่าลืมคัดลงในสมุดด้วยตัวบรรจงเต็มบรรทัดนะคะ คำแรก ล้อเลียน 2. รื่นรม 3. ละลานตา 4. เลิศล้ำ 5. ระรวย
เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆ เมื่อเราฝึกอ่านการอ่านเทียบเสียงรอเรือและลอลิง ลิ้นพันกันหรือเปล่าคะ เราจะเห็นว่าเมื่อเราเรียนภาษาไทยแล้ว เราเข้าใจจะเห็นว่ามันไม่ได้ยากเลย เป็นเรื่องที่ง่ายด้วยซ้ำค่ะ และเด็กๆ อย่าลืมทบทวนใบงานนะคะ ทบทวนบทเรียน และทำส่งคุณครูด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในชั่วโมงถัดไป สวัสดีค่ะ